อ่าครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม channel นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับเกม Ark of Charon นะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวผลจัดการสร้างเมืองอาณานิคมนะครับผมบนหลังต้นไม้ยักษ์นะครับผมเรียกกันได้ว่าเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับผมเพิ่งมาจำหน่ายในเว็บ Steam นะฮะหลักๆในเกมนี้นะครับผมเราจะต้องทำการนะครับผมเอาชีวิตรอดนะครับผมแล้วก็ทำการเดินทางนะครับผมนำต้นไม้ยักษ์ไปสู่ดินแดนแห่งใหม่เพื่อที่จะสร้างอารยธรรมใหม่นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับผมว่าเกมนี้จะเป็นยังไงก่อนที่เริ่มเกมเลยนี่เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะชวแป๊บ อ่าโอเคครับผมตอนนี้เราเข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวดูสิว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมรู้สึกว่าเราต้องทำการเดินทางเออเดี๋ยวกันนะไหนนะต้นไม้ของเราเฮ้ยต้นไม้อยู่ตรงไหนอ่ะ ไหนบอกให้เราสร้างบ้านบนต้นไม้ครับผมแล้วต้นไม้มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะโอเคก่อนอื่นปุ๊บเราต้องทำการเก็บเกี่ยวพวกผลผลิตต่างๆก่อนใช่ไหมนี่กดไปที่เก็บเกี่ยวนะฮะอ๋อนี่ไงมันจะมีตรงนี้อยู่ให้เราทำการเก็บเกี่ยวทั้งหมดเลยปะมาบนี่อ่ะแล้วก็ตรงนี้ด้วยจึ๊บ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 เก็บเกี่ยวทั้งหมดนะฮะไหนดูซิมันมีคำสั่งอะไรบ้างนะครับผมมันก็มีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นการอ๋อเป็นการอัปเกรดนะครับผมสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับผมแต่ว่ามันจะต้องใช้ค่าเทคโนโลยีนะครับผมในการอัปเกรดนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่ศูนย์นะฮะแล้วก็ไปดูในส่วนนี้อันนี้คือลำดับความสำคัญนะครับผมในการทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะลำดับความสำคัญเป็นการเก็บเกี่ยวไปก่อนดีกว่าไหมเออหรือว่าเป็นการขนของไอ้ขีดๆนี่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นระดับกลางป่ะเออถ้ากดคลิกไปอีกทีหนึ่งอ๋อนี่คือความสำคัญมากๆมากๆมากๆอันนี้ก็คือไม่สำคัญเลยครับผมกับขีดๆ โอ้อะไรประมาณนี้นี่เองส่วนไอ้ตัวบวกนี่ผมไม่มั่นใจนะครับผมอาจจะเป็นความสามารถพิเศษของแต่ละตัวนะฮะอีกเช่นตัวนี้อาจจะมีความสามารถทางด้านการก่อสร้างมากกว่าชาวบ้านเขาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไปดูในส่วนของแผนที่โลกนะครับผมมันมีอะไรบ้างอ๋อนี่ไงเราสามารถที่จะเอาต้นไม้นี่ของเรานะครับผมเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็จะมีระดับความยากง่ายนะฮะในแต่ละแผนที่เช่นพื้นที่ตรงนี้ก็ระดับภัยคุกคามครับผมแค่หนึ่งเอง เอ๊ะมันก็ไม่ยากสักเท่าไหร่นี่หว่า อันนี้ก็ระดับภัยคุกคามหนึ่งนะครับผม แล้วก็มันจะบอกบอกถึงทรัพยากรนะครับผมในแผนที่นั้นๆด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่แผนที่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้บอกนะครับผมว่าระดับภัยคุกคามนะครับผมเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไร อ่ะ นี่ก็กดตัดไม้ตัดอะไรไปก่อนนะครับผม เก็บเกี่ยวทรัพยากรไหนดูซิ อ๋อเนี่ยเขาไปเก็บเกี่ยวอยู่ เฮ้ยผมว่าทรัพยากรใต้ดินในเกมนี้ก็น่าจะมีความสำคัญนะ เพราะฉะนั้นเอ่อมีการกดขุดไหมนี่ขุดไปเลยฮะอ่ะปึ๊บขุดลงไปใต้ดินแบบนี้ นี่ขุดไปเลยแชวบอ่าแล้วก็ขุดมาตรงนี้ด้วยอ่าขุดมาตรงนี้นะครับผมปุ๊บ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 เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรบ้างครับผมที่อยู่ใต้ดินเราชี้ไปนะครับผมอันนี้เป็นรากของต้นไม้นะฮะพวกนี้ก็จะเป็นดินเป็นดินนะฮะในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรดไนตริกนะครับผมซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นเราจะขุดไปข้างล่างแบบนี้แล้วก็ไปขุดชั้นนี้ฮะปุ๊บอ่ะขุดไปเลยขุดไปเลยขุดไปเลยขุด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 นี่เขาบอกว่าตอนนี้เราไม่มีอาวุธติดตั้งอยู่นะครับแปลว่าเกมนี้นะครับผมอาจจะต้องมีการป้องกันบ้านด้วยนะครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็อย่าลืมว่าผมทำบันไดด้วยนะฮะติดตั้งบันไดปุ๊บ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 นี่โอเคติดตั้งบันไดเลยแบบนี้อ่าเรียบร้อยก่อนอื่นไปดูที่ห้องสินี่มีกระท่อมไม้ด้วยนะครับผมอ๋ออันนี้แบบหกคูณห้าครับผมแปดคูณห้าเดี๋ยวดูสิอุ้ยอันนี้ใหญ่มากครับผมอันนี้แบบเล็กๆนะเออปุ๊บแล้วทรัพยากรในการสร้างเท่ากันปะอันนี้จะใช้ไม้เยอะมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะสร้างอันเล็กๆก่อนแล้วกันเอาวางไว้ตรงนี้อ่ะปุ๊บเอาไว้สองหลังแล้วกันนะเฮ้ยเอาตรงนี้หลังนึงดีกว่าอ่าปุ๊บโอเคครับผมเราจะสร้างบ้านไว้ก่อนสองหลังนะฮะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรารอสิเฮ้ยแต่ว่าไอ้พวกนี้มันไปขุดดินกันหมดเลยว่ะเพราะฉะนั้นเราต้องวางระดับความสำคัญของหน้าที่การงานนะครับผมไปที่การสร้างนะฮะเฮ้ยนี่คนนี้เขามีความสามารถทางด้านการสร้างนะฮะค่อนข้างที่จะบวกนะอ่ะกดไปเลยฮะเองมาสร้างหลักๆเลยแล้วก็คนนี้เก็บเกี่ยวทำการเกษตรนะฮะมีคนไหนที่แบบขนของเก่งๆป่ะอันนี้ขนของเก่งๆอันนี้สายขุดสายขุดไม่มีเลยว่ะอ่ะไม่เป็นไรครับผมสายขุดอ่ะประมาณนี้เออโอเคครับผมวางระบบไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะผมจะกดเร่งความเร็วนิดนึงนะครับผมตัวเกมจะได้ไปแบบเร็วๆอ่ะปุ๊บปุ๊บไม่นิดนึงนะฮะอันนี้คือแบบเร็วสุดเลยนะฮะอ่าโอเคไปแบบเร็วๆเลยนี่ทำการขุดแบบยิกๆเลยขุดไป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 แล้วก็เราสามารถที่จะเออไหนดูซิมีการเก็บเกี่ยวมีการแยกส่วนแล้วก็มีในส่วนของโซนการเกษตรด้วยนะฮะอ่าเราจะทำการปลูกผักตรงนี้ได้ไหมปลูกผักตรงนี้ก็ได้นะอ่ะปลูกไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนี่ขุดมาขุดมาครับผมไอ้นี่เป็นพวกรากไม้นะฮะไอ้พวกรากต้นไม้นี่เวลาเราขุดปุ๊บผมว่ามันน่าจะได้เป็นเศษไม้มาว่ะอ๋อไม่ได้เป็นไม้มาแล้วเราก็ไม้มาสร้างบ้านในประมาณนี้นะฮะคือตอนนี้นะครับผมคือบนโลกของเรานะครับผมมันไม่มีต้นไม้เลยนะสังเกตนะฮะทำไมจะไม่มีก็เห็นอยู่ครับผมเราเยอะแยะไปหมดเลยต้นไม้เนี่ย เอ้ยต้องไปเอาต้นไม้จากใต้ดินมาทำไมเนี่ยอ่าไม่เป็นไรครับผมเกมเขาว่ามาอย่างนั้นนะตรงนี้ก็คือในส่วนของจุดศูนย์กลางของบ้านนะครับผมเขาเรียกว่าแกนกลางต้นไม้โลกนะครับผมพอกดเข้าไปนะครับผมเราสามารถที่จะกดสร้างภูตขึ้นมาใหม่ได้นะฮะคือไอตัวละครพวกนี้นะครับผมมันคือภูตนะครับผมอ่าเป็นคนงานของเราเราสามารถที่จะกดสร้างได้แต่ว่ามันต้องใช้ในส่วนของแต้มวิญญาณนะครับผมประมาณสามดวงนะครับผมในการสร้างนะโอเคปล่อยมันไปตอนนี้นะฮะอ่าขุดก่อนโอเคบ้านหลังแรกของเราเสร็จแล้วเอ๊ะมันดูเป็นบ้านตรงไหนวะเนี่ยมันดูเหมือนกับเป็นเป็นไม้ไม้แปลกๆไหนดูดิ อ๋อมันคือบ้านครับผมแต่ว่าเราต้องกดซูมออกไงเห็นปะแต่ว่าผมกำลังงงอยู่ครับผมว่าไหนแล้วครับผมต้นไม้ยักษ์ของเราครับผมที่เราจะต้องมาสร้างบ้านบนหลังต้นไม้ไม่มีนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าไหนดูซิเขาบอกเราสร้างในส่วนของอาวุธโจมตีใช่ไหมอาวุธโจมตีต้องมาแล้วครับผมนี่เป็นบาเรต้านะฮะไว้ป้องกัน อ่าแบบนี้ได้ไหม ปึ๊บ นี่แบบนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็สร้างเป็นบันไดบันไดขึ้นตรงนี้ได้ไหมขึ้นไม่ได้เหรออ่ะตรงนี้ดีกว่าอ่านี่บันไดขึ้นมาปึ๊บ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 อ่าอะไรประมาณนี้ โอเคเราจะสร้างเป็นบาเรต้าสองอันนะฮะ โอ้แล้วก็มีในส่วนของอการผลิตไหมอันนี้เป็นหม้ออาหารครับผมเป็นหม้อหินระวางไว้ตรงนี้แล้วกันปึ๊บมันต้องมีแสงไฟด้วยนะติดแสงไฟเป็นทอสนะครับผมวางไว้ด้านบนแบบนี้ โอเคแล้วก็โต๊ะคราฟครับผมวางไว้ตรงนี้ได้ไหม วางได้ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้คนมาสร้างนะฮะเฮ้ยเราต้องขุดไปด้านล่างว่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะมีพวกหินพวกเหล็กต่างๆนะเหมือนกับว่าเราสามารถที่จะขุดได้เฉพาะแค่บริเวณตรงนี้เท่านั้นนะฮะสุดขอบนี้ไปก็ขุดไม่ได้เลยนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นระหว่างนี้เราก็ต้องขุดไปแบบลึกๆเลยฮะ ขุดไปแบบลึกๆเลยเอามาถึงชั้นหินตรงนี้แล้วกันแล้วก็ทำการขุดเจาะเพิ่มเติมเข้าไป อ่ะปึ๊บ นี่ขุดตรงนี้เลยยาวๆปึ๊บ เฮ้ยที่จริงไอ้ตรงที่เป็นดินนี่เราไม่ต้องขุดก็ได้ปะเออตรงดินแล้วไม่ขุดดีกว่าเพราะว่ามันไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรฮะณตอนนี้อ่ะงั้นเรากดปิดไปก่อนตรงนี้ไม่ต้องขุดครับผมอ๋อแต่บริเวณที่เป็นไม้พวกนี้นะฮะ เนี่ยเพราะตรงนี้คือไม้เนี่ยพวกนี้เป็นไม้ทั้งหมดเลยขุดไปหมดเลยเนี่ยตรงที่เป็นไม้ เพราะว่าเราได้ใช้งานอย่างแน่นอนอันนี้เป็นอะไรครับผมดินตกผลึกเหรออันนี้หินน่าจะต้องได้ใช้ครับผมเนี่ยตรงนี้ขุดไปเลยครับผมหินเราน่าได้ใช้อยู่แล้ว ปึ๊บเฮ้ยแล้วก็มีอะไรแวบๆแวบๆอยู่แถวนี้เห็นปะนี่ไงเฮ้ยไม่รู้คืออะไรครับผมขุดไปดูก่อนนะ ตรงนี้เป็นหินได้ใช้ฮะ นี่โอเคเฮ้ยตรงนี้ก็มีไม้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเราทำทางแยกมาตรงนี้ขุดให้หมด เก็บทรัพยากรที่เป็นไม้นะฮะแล้วก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญตรงนี้ก็ขุดได้นะอ่ะงั้นเราขุดลึกมา ปึ๊บมาทางนี้ โอเคชวบแป๊บแป๊บอะไรเนี่ยเขาบอกว่าแต้มเทคโนโลยีนะครับผมที่ยังไม่ได้ใช้แปลว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะครับนี่ไงอัปเกรดอะไรก่อนดีปั๊บโอ้โหมีอย่างเยอะเลยครับผมอัปเกรดเกี่ยวกับการทำอาหารดีไหม อืมหรือว่าการปลูกต้นไม้ การปลูกต้นไม้ปลูกต้นแอปเปิลนะผมว่าเราเอาเกี่ยวกับการป้องกันบ้านก่อนดีกว่ามั้ย เอออันนี้เป็นอะไรเนี่ยบาเลต้านี่เรามีอยู่แล้วครับโอ้ยมีปืนใหญ่ด้วย เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับผมโอ้ยแต่ว่ามันต้องมีแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ครับผมเฮ้ยเป็นบาเลต้านี่เครื่องยิงหินเหรอ โอ้ใช้ก้อนหินเอาอันนี้ดีปะเอาเป็นเครื่องป้องกันบ้านก่อนหรือจะเอาแบบประเภทการหลอมเหล็กก่อนดีกว่าเออเนี่ยเตาหลอมเหล็กเหรอ เอาเป็นเตาหลอมเหล็กก่อนแล้วกันนะเออโอเคปุ๊บแล้วเราก็สร้างไปในส่วนของเตาหลอมเหล็กมานะฮะแต่ว่าเราต้องสร้างบ้านเพิ่มมาเนี่ย มาสร้างบ้านเพิ่มที่อีกหนึ่งหลังวางไว้บริเวณตรงนี้ตรงนี้อีกหนึ่งหลังแล้วก็ต้องมีในส่วนของโซนจัดเก็บด้วยนะครับผมอ่าเราจะเก็บไว้ตรงไหนดีเอาเก็บไว้แถวๆนี้แล้วกันโซนจัดเก็บของเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก็บได้ไหมไม่ได้เหรออ๋อต้องกดตรงนี้ ปุ๊บนี่เป็นโซนจัดเก็บพวกทรัพยากรต่างๆอะไรประมาณนี้อ่ะถึงตรงนี้ได้เลยนะ นี่เห็นไหมเขาจะวางพื้นที่เอาไว้ส่วนตรงนี้เราจะปลูกอะไรได้วะเนี่ยแป๊บนึงผมขอดูในโซนของโซนการเกษตรเด้ อ่าโซนการเกษตรเหรอปุ๊บอ๋อนี่ไงตั้งค่าว่าจะปลูกอะไร อันนี้กดปลูกได้ปะ งั้นเอาปลูก อ๋อให้เรากดเลือกครับผมว่าเราจะปลูกอะไรตรงนี้งั้นผมปลูกเป็นต้นมะเขือเทศแล้วกันตรงนี้นะฮะในโซนการเกษตรตรงนี้ โอเคแล้วก็จัดโซนใหม่ จัดโซนใหม่ตรงนี้ปุ๊บอันนี้เป็นปลูก อันนี้ก็ปลูกเป็นกะหล่ำปีอ่ะหรือเปล่า อ๋อเนี่ยเขาจะมีป้ายปักอยู่ครับผมเป็นกะหล่ำปีแล้วก็เป็นมะเขือเทศนี่ในระหว่างนี้แล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างกันไปก่อนนะฮะอ่าเยี่ยมไปเลย มามาไอ้ผู้ขุดก็ขุดกันไปทึบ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 เฮ้ยผมว่ามันต้องมีคนก่อสร้างนะครับแป๊บนึงนะฮะวางระดับความสำคัญก่อนสร้าง นี่สร้างเยอะแล้วต้องมีคนขนป่ะคนขนเรายังไม่มีเลยคนขนอันนี้คนขุด คนขุดตอนนี้คนขุดก็สำคัญนะเว้ยเออเฮ้ยนี่ไงอ๋อขนเรามีอยู่ ขนเรามีอยู่ครับผมตรงนี้อันนี้สร้าง ขนแล้วช่วยสร้างโอเคอันนี้ขุดเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับผมนี่ตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็ช่วยขนช่วยสร้างนะฮะไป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  นี่ฮะ นี่เริ่มเป็นหมู่บ้านแล้วเห็นปะเออ หูนี่ตรงนี้เขาก็บ่งบอกถึงทรัพยากรทั้งหมดของหมู่บ้านของเรานะครับผมเออดีๆครับผมมองง่ายดีเฮ้ยตรงนี้มันมาไม่ได้เหรอตรงนี้มันมาไม่ได้ครับผมเราต้องมาขุดต้นไม้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเราต้องทำบันได บันไดตรงนี้ครับผมหนึ่งอัน โอเคอะไรประมาณนี้ นี่ไงเขาสร้างกันใหญ่เลยครับป๊อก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 โอเค ในส่วนของบาเลสต้าของเรานะครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ายังไม่มีกระสุนปืนเพราะฉะนั้นเราต้อง craft กระสุนปืนก่อนอ่าไหนดูซิครับกระสุนปืนกดที่ตรงไหนเอ่ย กดที่ตรงนี้ใช่ไหมครับกระสุนปืนแล้วก็สายการผลิตปะสายการผลิตครับผมเพิ่มสายการผลิตนี่ไงมีในส่วนของลูกศรบาเลสต้านะครับผมรู้สึกว่าผลิตอันนึงมันจะได้เท่าไหร่วะแป๊บหนึ่งนะผมขอดูนะอ๋อผลิตหนึ่งอันน่าจะได้ประมาณสิบลูกป่ะเพราะฉะนั้นผมล่อไปห้าสิบเลยละกันครับผมอุ้ยห้าร้อยเลยเหรอห้าสิบลูกครับผมแล้วก็กดโอเคทีนี้เราก็จะได้สายการผลิตมานะครับผมอันนี้ก็ สร้าง ครั้งสร้างครั้งวันต่อไปมันคืออะไรวะ คงไว้ชิ้น สร้างต่อเนื่องคือยังไงวะอันนี้ผมไม่เข้าใจนะครับผมอะไรคือสร้างต่อเนื่องงั้นเอากดตัวแรกก่อนละกันครับผมอันนี้ผมยังไม่มั่นใจในตรงนี้นะครับผมคำสั่งตรงนี้นะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะที่จริงผมอยากจะให้มันสร้างแบบถึงห้าสิบปุ๊บพอถึงห้าสิบปุ๊บแล้วมันก็เลิกสร้างเองอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่ามันต้องใช้คำสั่งไหนอะเด็กเออเพราะเกมมันยังใหม่อยู่มากนะเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คำสั่งนี้ไปก่อนละกันนะกดโอเคครับผมเอ้ยแหมเอาคำสั่งเดียวพอโอเค ไหนดูซิมีใครมาคราฟของแล้วหรือยังครับผมไปที่ระดับความสำคัญใครมีความสามารถในการคราฟของมั่งมาดูเซการผลิตหรือเปล่าวะอ่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บน่าจะอยู่ในส่วนของการผลิตประการคราฟของ ข้างบนนี่การสร้าง เอาเป็นการคราฟเอาการผลิตนี่หว่าอันนี้ตัวนี้มาการผลิตและการสร้าง โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างครับผมเห็นปะมันมีระยิบระยับอะ โอ้นี่เขาก็ไปทำการเกษตรกันอยู่นี่ไงปลูกต้นไม้กินกันอยู่ อ่ะไม่เป็นไร ปั๊บปั๊บปั๊บ ไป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  นี่ เฮ้ยผมว่าเราต้องเอาเป็นอย่างๆนะตอนนี้อาหารเราก็เยอะอยู่นะ บางทีถ้างานแบบในบ้านเรามันเยอะเกินไปมันก็มั่วไปหมดแล้วเอออย่างนั้นเรายกเลิกการผลิตการเกษตรไปก่อนแล้วกันนะผมว่านะ อ่ะงั้นยกเลิกไปก่อนอันนี้กันครับผมการเกษตรวางระดับความสำคัญเป็นกากบาทไปก่อนแล้วกันอ่ะตอนนี้ยังไม่ต้องปลูกนะฮะยังไม่ต้องปลูกโอเคครับผมเพราะว่าคิดว่าอาหารเราน่าจะมีเยอะอยู่นะตอนนี้นะนะต้องสามสิบแปดนะครับผมข้าวโพดห้า โอเคนี่มาเน้นการสร้างก่อนแล้วกันโอ้มานั่งกินข้าวกันเนี่ยเห็นปะกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เมื่อกี้นี้ อ่าปุ๊บเอ้ยมันด้านล่างดิ เอออันนี้มันไปไม่ได้แน่เลยผมว่าครับผมโอเคไปไม่ได้ปุ๊บเราต้องใส่ข้าวขุดอีกใช่ไหม นี่ใส่ข้าวขุดครับผมปุ๊บ ปุ๊บบริเวณตรงนี้ อ่า นี่ขุดตรงนี้ด้วย เออมันจะได้มาตรงนี้ได้นะฮะอ่าขุดตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละผมอยากรู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรครับผมเนี่ยแบบแบบวับเนี่ยฮะ อ่าขุดไปเลยขุดไปเลยจึ๊บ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  อ่าอ่าโอเคครับผม เหมือนได้เป็น อะไรวะ เหมือนก้อนหินหรืออะไรบางอย่างครับผม อ่าไม่เห็นจะมีอะไร เฮ้ยเหมือนกับว่าไม้เราจะหมดปะเนี่ยไม้หมดครับผม ไม้หมดแล้วก็ต้องสั่งให้เขาขุดดิครับผมแป๊บนึงอ่าไปที่การขุดเด้ การขุดมาอันดับหนึ่งก่อนเลยครับผมตัวนี้อ่างานอื่นอีกยังไม่ต้องทำ มุ่งไปที่การขุดอย่างเดียวครับผมเพราะเราต้องการไม้นะฮะแล้วก็ขุดกับขนนะครับผมแล้วก็เกษตรนี่ไม่ทำอันนี้ซ่อมแซมกับสร้างนะฮะโอเคเอาเป็นสร้าง สร้างอันดับสองอ่ะสร้างอันดับหนึ่งก่อนละกันแล้วก็ซ่อมแซมอันดับสองนะฮะไปเลยฮะไปโอเค นี่ไปที่การขุดก่อนให้ตรงนี้ก็มีไม้นี่เนี่ยต้องขุดนะ เออเนี่ย คือเราต้องการทรัพยากรไม้มากครับผมตอนนี้เอาไปสร้างเป็นบ้านเป็นบาริสต้าต่างๆนะฮะ อ่ะปึ๊บ นี่อ่ะจัดไป ปึ๊บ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 อ่ะช่วยกันขุดช่วยกันขุดนั่นแหละ อ่า ปึ๊บเฮ้ยต้องมีอีกอันปะเออผมว่าเราอาจจะต้องมีในส่วนของเครื่องยิงนะครับผมอีกอันหนึ่ง เอาไว้เดี๋ยวรอตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่าเอออย่ารอให้บ้านตรงนี้เสร็จก่อน นี่นี่นี่อ่าอ่ามีไม้เพิ่มมาป่ะ มีไม้เพิ่มมาแล้วฮะอ่ารู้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  ช่วยกันขุดช่วยกันขุดนะเฮ้ยตรงนี้มีวิบวับอีกแล้ว อ่าวิบวับก็นี่กดขุดไปเลย นี่แหละนี่แหละ อ่า ปึ๊บ โอเค มาฮะ ปึ๊บอันนี้ทำการ craft แล้วใช่ไหมอ๋อ craft แล้วก็เขาจะกระสุนมาเติมใส่ตรงนี้ให้เราเว้ย อ่ะ ปึ๊บ เรียบร้อยโอเคเฮ้ยอะไรอะเราพบซากชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างนี่ไงตรงนี้เห็นปะ นี่ไง มันน่าจะไปทำอะไรได้นะเนี่ยเดี๋ยวกันนะแยกชิ้นส่วนทรัพยากรมีประโยชน์นะครับผมเฮ้ย ไอชิ้นส่วนพวกนี้ผมว่าน่าจะไป craft ของเจ๋งๆได้ครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะยืนยันไปก่อน อ่ะเก็บเก็บเข้าคลังไว้ก่อนครับผมเก็บเข้าคลังไว้ก่อน อ่ะแล้วก็ไปสร้างนี่อ่ะผมไปดูระดับความสำคัญดิ อ่ะปึ๊บปึ๊บ คือตอนนี้คนในเมืองของเราผมมันยังมีน้อยอยู่ไงลูกของเรื่องนะเออปุ๊บเดี๋ยวผมต้องให้เขามาช่วยสร้างก่อนนะฮะ อ่า เป็นการสร้าง แล้วก็ขุดนะครับผมขุดฝั่งนี้ไม่มีคนมาขุดเลยว่ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ่าเราทำเป็นบันไดลงฝั่งนี้ดีปะเออ ปึ๊บ นี่เอออย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บแล้วก็ทำขุดฝั่งนี้ด้วยปึ๊บอะไรอ่ะ บันไดลิงถูกทำลาย เออเนี่ยเขาจะได้มาเก็บพวกต้นไม้พวกนี้นะฮะเนี่ยเราต้องการทรัพยากรไม้มากมาทำเป็นลูกศรบาลิสต้านะฮะ อ่าตรงนี้เสร็จแล้วตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราติดอาวุธอีกอันนึง นี่อ่ะผมให้สองอันไปเลยดีกว่าครับผมแบบนี้ นั่นแหละ ติดอาวุธไปเลย อ๋อจัดการครับผมสร้างไปเลยสร้างไปเลยไปดูที่ระดับความสำคัญนะฮะนักสร้างโอเคแล้วก็มีนักซ่อมแซม โอเคตอนนี้เรามีนักขนนะครับผมนักขนนี่ก็จำเป็นนะอันนี้ลองจะขุดเป็นขนดีกว่า อ่ะปึ๊บ นี่ลองจะขุดเป็นขนนะครับผมอันนี้แล้วก็วางเป็นแบบธรรมดาธรรมดาอ่ะไอ้กากบาทนี่เราปิดไปเลยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้แล้วกันนะฮะ นักผลิต นักผลิตนักสร้างสร้างแล้วก็มาผลิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอันนี้ขนขนปิดไปก่อนเฮ้ยขนขนนี่ก็จำเป็นนะ อ่าดูซ่อมแซม ซ่อม อ่าซ่อมแซมไปที่อันดับที่สองละกันอันนี้ขน ขนแล้วก็มาขุดขุดอันดับสอง โอเคอะไรประมาณนี้แล้วกันนะอ่าก็วางมั่วไปหมดเลย <laughs> อ่ามันจะได้แบบช่วยกันทำงานนะฮะ นี่นี่นี่โอเคโอเคเร็ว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 อะไรเนี่ยเฮ้ยพายุแห่งความมืดกำลังใกล้เข้ามานะฮะเมื่อพายุแห่งความมืดเข้ามานะครับผมเราต้องทำการย้ายถิ่นฐานนะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะไม่งั้นบ้านเราจะได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยนะเฮ้ยตรงนี้เราต้องรีบรีบฟาร์มทรัพยากรครับผม เฮ้ยรถเอาว่าจะย้ายตอนนี้เลยดีป่ะหรือว่าเรายังไงดีฮะหรือว่ามันต้องรอให้ถึงเวลากลางคืนก่อนครับผมน่าจะต้องรอให้ถึงเวลากลางคืนก่อนป่ะเออชั่วโมงนี้ เฮ้ยอันนี้ก็ cancel ไปก่อนเลยครับผมอ่าแล้วกด pause เกมได้นะฮะกดยกเลิกก่อนอันนี้ผมไม่ขุด ไม่ขุดแล้วฮะอันนี้ไม่ขุดยกเลิก ยกเลิกยกเลิก ผมต้องการเศษไม้ เออตอนนี้เรามีไม้เท่าไหร่ครับผมมีไม้อยู่สองเฮ้ยไม้เราน้อยมากนะ ไม้น้อยมากครับผมเรามาเก็บไม้กันแบบรัวๆดีกว่าครับผมก่อนที่พายุจะมาอ่างั้นเรามาขุดตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็มาเก็บไม้ตรงนี้ดีกว่า อ่าแชวบนี่ นี่ต้องการไม้เยอะมากตรงนี้ โอเค จัดไปครับผมมานี่ ทุกคนต้องมาช่วยขุดกันแล้วนะ อ่าปุ๊บอ่ะเปลี่ยนมาเป็นสายขุดทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวต้องย้ายถิ่นฐานแล้วนะฮะตอนนี้ อ่ะปุ๊บมาขุดแล้วขน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละนั่นแหละอ่าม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 าปุ๊บอันนี้ก็ เบาลงเบาลงเดี๋ยวขีดนะฮะมาเป็นสายขุด อ่าผลิตไม่ต้องนะฮะอ่าเป็นนี่ฮะอันเน้นขนอย่างเดียวขนกับขุดนะฮะผมอยากได้ทรัพยากรไม้ตรงนี้นะครับผมก่อนที่เราจะย้ายถิ่นฐานนะครับผมโอเค ไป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 เอาอันนี้ก็ปลูกข้าวอันนี้ไม่ต้องปลูกแล้วเออข้าวนี่ไม่ต้องปลูกแล้วมั้ง ไปที่การเกษตรกดปิดไปเลยฮะ การเกษตรกดปิดไปเลยจะได้ไปทำงานอย่างอื่นแทนไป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 นะเน้นขุดกับขนก่อนเร็วเลยต้องเก็บไม้ตรงนี้ทั้งหมดเลย ก่อนที่เราจะย้ายบ้านนะฮะพายุแห่งความมืดกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วให้ตายเถิดเร็ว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 เอาขุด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 นี่ฮะช่วยกันขุดกันใหญ่เลย นี่อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเร็วเร็วสิเร็วสิเร็วสิอ่ะช่วยกันขุดช่วยกันขุด มา ปึ๊บนี่ฮะขุดกันแบบรัวๆเลย อ่ะ นี่ เร็ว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 อ่ะกดเร่งความเร็วนิดนึงครับผม เฮ้ย มันถึงเวลากลางคืนแล้วนะเนี่ย แล้วมันมีตรงไหนบอกหรือเปล่าว่าพายุแห่งความมืดกำลังจะใกล้เข้ามาฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคอ่าต้องมีคนขนแล้วครับผม ต้องมีคนเริ่มขนแล้วตอนนี้ อ่ะปึ๊บ อ่ะต้องมีคนเริ่มขนแล้วตอนนี้หนึ่งคน มาขนไม้เข้าบ้านครับผมขนไม้เข้าบ้าน ด่วนเลยด่วนเลยจ้าด่วนเลยจ้าอ๋อในฝั่งนี้คือทรัพยากรในดินไว้เห็นไหม อันนี้คือทรัพยากรในบ้านเนี่ยมันจะมีรูปพื้นดินกับรูปพื้นบ้านนะฮะ นี่นี่โอเค เดี๋ยวเริ่มขนแล้วทุกคนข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 นเฮ้ยเอาตรงนี้ด้วยแหมยังมีความงกอยู่ในตัวนะครับผมเรา อ่ะเร็ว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 ขุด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  นั่นแหละนั่นแหละ เราต้องเอาไม้นี่เข้าบ้านให้หมดนะฮะนี่แปดละสิบแปดละ เดี๋ยวอ๋อพายุความมืดมาแล้วชิบหายแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ต้องเพ่นกันปะเนี่ย เออ เปลี่ยนเป็นขนทั้งหมดนะครับผมเลิกขุดเลิกขุดเลิกขุดครับผมเปลี่ยนเป็นขนทั้งหมดเลยตอนนี้ไปไปไป ขนก่อนขนก่อน ขนของเข้าบ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะย้ายละ นี่ฮะ พายุแห่งความมืดมาแล้วตอนนี้ฮะทรัพยากรในบ้านนะครับผมมันจะเริ่มพังนะครับผมเมื่อพายุมานะครับผมเร็วพวกเรา ขนไม้เข้าบ้านอ่ะ ขนไม้เข้าบ้านเสร็จนะครับผมแล้วก็อ่าเราต้องทำการ ย้ายบ้านนะครับผมตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคปึ๊บเป็นสายซ่อมเลยครับผมนี่ฮะมีสร้างมีซ่อมนะครับผม มีสร้างเอ้ยสร้างไม่ต้องเดี๋ยวเอาซ่อมเน้นซ่อมอย่างเดียวเพราะว่าพายุมาฮะ พายุมาแล้วก็มีสายผลิต อ่าผลิตมากผลิตน้อยอะไรก็ว่าไปเอาประมาณนี้แล้วกัน อันนี้เอาสายผลิตเยอะหน่อยสายซ่อม อันนี้ซ่อมเยอะผลิตน้อยอะไรก็ว่าไปนะฮะ อ่ะ ปึ๊บเห็นว่าสังเกตนะครับผมบ้านเรามันจะเริ่มพังกันนะครับผมเมื่อพายุแห่งความมืดเข้ามาเพราะฉะนั้นเราต้องย้ายบ้านแล้วครับผมจากแผนที่นี้เอาแผนที่ไหนดีฮะ อ่ารู้สึกว่าระดับภัยคุกคามจะเท่ากันหมดเลยนะเว้ยแต่ว่าทรัพยากรนะครับผมผมต้องการทรัพยากรที่เป็นไม้เยอะมากๆนะไม้กับหินก็ได้ อ่าเฮ้ยเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่าครับผมรู้สึกว่ามันจะมีดำๆด้วยนะน่าจะเป็นพวกถ่านหินแล้วไม่ก็เป็นแร่เหล็กนะเพราะฉะนั้นผมจะย้ายมาที่นี่แล้วกันอ่ะโอเคครับผมกดยืนยันปลายทาง พร้อมออกเดินทางจ้ากูเพ่นแล้วไม่อยู่แล้วครับโอ้ ไอ้เจ้าต้นไม้ที่ว่านะครับผมมันมุดอยู่ใต้ดินนี่เอง นี่ไงพายุแห่งความมืดมาละ เอาซ่อมซ่อมบ้านซ่อมบ้านพวกเราซ่อมบ้าน นี่ฮะ แล้วก็บาริสต้าเราพร้อมแล้วนะฮะเออเดี๋ยวกันนะ เฮ้ยมันจะมีใครมาโจมตีบ้านหรือเปล่าเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเพนแล้วฮะ เพนแล้วเพนแล้ว โอ้ให้ตายเถิด เฮ้ยอันนี้ยังไม่มีกระสุนปืนเลยใส่กระสุนปืนก่อนครับผมเรามีปะมีกระสุนบาริสต้าอยู่ปะโอ้มีอยู่สิบห้าครับผมใส่ไปเลยนี่ เฮ้ยมันมีปีศาจมาโจมตีบ้านเราด้วยว่ะแป๊บนึง เออไหนมันทำอะไรได้บ้างวะ อ๋อเราสามารถที่จะกดบังคับได้นะครับผมนี่เหมือนว่าช่วยยิงส่วนอีกสามอันปุ๊บก็จะยิงแบบอัตโนมัติเว้ย โอเคงั้นเรายิงก่อนเลยครับปุ่มปิ้ว โอ้โหไม่ไงแม่นหรือเปล่าไม่รู้ฮะโอ้มันมีการ reload ด้วยนะ ปุ๊บ อุ้ยโดนว่ะไม่ต้องยิงแบบลูกย้อยอะฮะระยะนี้ต้องแบบนี้เว้ยประมาณนี้ ชิว แค่โคตรแม่นนะฮะโอ้ เป็นไงล่ะ ปีศาจนะฮะปีศาจ เจอฝีมือในการป้องกันบ้านของเราก็ไปครับผมนี่ต้นไม้เดินดุยๆท่ามกลางพายุแห่งความมืดนะฮะ เฮ้ยมันมีบ้านคนอยู่ข้างบนโคตรเท่เลย อ่าเฮ้ยอย่าผมป้องอย่าผมทำการบังคับบาริสต้าตัวนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวดูซิเฮ้ยมียิงลูกย้อยไปก่อน ปีศาจกำลังบุกแล้วเอ้ยยิง ปุ้ง ยิงสิครับ โดนปะโดนอยู่โดนอยู่ โอ้แต่ว่าแม่ง reload นานมากครับผมเราต้องมีปืนที่ดีกว่านี้ อ่าโดนอยู่ครับผมกิ้งกรุดกรุดเลย อ่ะต้องต้องย้อยนะฮะลูกย้อยวิธีย้อยนะฮะ ไม่โดน <laughs> ไม่โดนเอ้ยมันใกล้เข้ามาแล้ว อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยิงฟู้อุ้ยโดนโดนตัวหลังโดนตัวหลัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันกำลังทำบาเลสต้าเรามันกำลังทำอะไรบาเลสต้าเรานี่เอ้ยอันนี้ใกล้พังแล้วฮะ ไอคนซ่อมไปไหนเอ้ยหน้าหงายไปเด้เป็นไงล่ะ เอ้ย สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย เอ้ยเยี่ยมหมดยังวะหมดเถอะขอร้อง ไหนดูบาเลสต้าเด้อันนี้มีคนซ่อมอยู่มีคนซ่อมอยู่อ่าไหนดูซิสายซ่อมเรามีสายผลิตอ่าสายซ่อมแซมซ่อมแซมนี่ต้องเป็นหลักว่ะผมว่านะเออซ่อมแซมต้องเป็นหลักแล้วก็เอาตัวผลิตแค่ตัวเดียวพอ โอเคครับผม เนี่ยผมจะกดบังคับตัวนี้ไว้นะฮะมีคนบุกไปปะเนี่ย เฮ้ยมีไหมโอ้มาเป็นฝูง คือเราต้องป้องกันบ้านแบบนี้นะครับผมจนกว่าเราจะเดินทางไปถึงจุดหมายนะฮะยิงลูกย้อยอ่ะโดนอยู่เว้ยโดนสิบเอ็ด damage นะฮะเมื่อกี้นี้ อ่ะ reload ยิง เอ้ยเป็นไงเฮ้ยมันว่ะเฮ้ยมันตรงลูกย้อยนี่แหละบอกเลยอะจุบะแฮปแฮปแฮป อะจู้โอเคผมว่าเราพ้นแล้วว่ะ เราพ้นแล้วตอนนี้ นี่ในที่สุดเราก็พ้นแล้ว โอเคถึงเป้าหมายมุดดินต่อ ปุ๊บ อ่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับเกมไอ้นี่ครับผมที่ผมเคยเล่นก่อนหน้านี้พอเราสร้างบ้านปุ๊บแล้วก็มันจะมีพวก monster บุกมาแบบเยอะๆนะครับผมแล้วก็ทำการย้ายบ้านหนีไปเรื่อยๆอะครับผมเกมนั้นจะว่าไปป่านนี้แม่งอัปเดตไปถึงไหนเราก็ไม่รู้นะครับผมน่ากลับไปเล่นใหม่มากๆเลยนะเพราะว่าเกมนั้นก็สนุกเหมือนกันนะ นะโอเคงั้นต่อเลยฮะนี่ทำการซ่อมแซมบ้านก่อน อ่ะก่อนอื่นทุกคนช่วยกันซ่อมบ้านก่อนนะอ๋อนี่ซ่อมบ้านซ่อมบ้านแล้วก็ทำการขนของด้วย ขนของขนของไหนดูซิตัวนี้เราเดินทางมาถึงตรงไหนเราเดินทางมาถึงตรงนี้เราสามารถที่จะเดินทางย้อนกลับได้ไหม ไม่มีการเดินทางย้อนกลับครับผมมีแต่เดินทางมาทางนี้นะฮะ อืม มันน่าจะย้อนไปย้อนมาได้นะเนี่ยผมว่านะ ย้อนได้ปะย้อนไม่ได้แล้วหรอโอเคครับผม มาระหว่างนี้ก็ทำการซ่อมแซมบ้านก่อนเออไหนเรามีแต้มวิญญาณอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่มีนะผมผมอยากจะสร้างแบบชาวบ้านคนใหม่เหลือเกิน อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าแต้มเทคโนโลยีผมขึ้นแล้วนะฮะเราจะต้องมีอาวุธใหม่แล้วว่ะอย่างเช่น ปืนเลเซอร์ดีไหมอาวุธไฮเทค อันนี้ต้องการในส่วนของชิปคอมพิวเตอร์นะครับผมเป็นอุปกรณ์นำวิถีนะฮะแต่ว่าตอนนี้ เราไม่น่าจะได้ว่ะเฮ้ยอันนี้น่าจะได้ปะ ลูกปืนใหญ่เนี่ยแต่มันต้องค่อยๆอัพว่ะต้องอัพตรงนี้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 ลงมา เออต้องใช้เหล็กครับผมหลักๆนี่คือต้องมีเหล็กก่อนเลย อ่าบ้านเหรอ ปุ๊บเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะอุ้ยผมไม่รู้จะอัพอะไรก่อนวะตอนนี้คือเราไม่รู้ไงว่าข้างหน้ามันจะมีตัวอะไรบุกมาอย่างเงี้ยเราเลยไม่รู้ว่าระดับความสำคัญของเกมนี้เราต้องทำอะไรก่อนเฮ้ยอันนี้มีอะไรเนี่ยกำแพงป้องกันเหล็กเฮ้ยมันต้องมีแล้วว่ะนี่กำแพงป้องกันเหล็กนะฮะ โอเคมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะปิดไปก่อนแล้วกันแล้วเรา อ่าแล้วเราก็ทำการขุดลงไปในดินเนี่ยครับผม ขุดลงไปเลยลึกๆแบบนี้ นี่ฮะ อ่ะขุดลงไปอันนี้น่าจะเป็นเหล็กแน่เลยใช่ไหมเนี่ยอ่าไม่มีเหล็กเลยเหรอ มีหิน เออมีหินครับผมแล้วเหล็กมันอยู่ไหนวะเนี่ย แป๊บนึงนะฮะเกมนี้มันไม่มีแร่เหล็กเลยเหรอแต่ที่แน่ครับผมเราต้องมีไม้ฮะ อ่าเพราะฉะนั้นต้องขุดก่อน นี่ตรงนี้ นี่ขุดตรงนี้เลยฮะตรงนี้เป็นไม้ ขุดไปก่อนขุดไปก่อน โอเค